สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ บทความพิเศษโดยอาจารย์อับดุลเลาะห์ มานะ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัด อัดดาอีอิลัลฮักวะอิลาซิรอติมุสตะกีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุขความเอ็นดูเมตตาจากอัลลอฮ์พึงประสบแก่ท่านผู้ฟังรายการ ท่านผู้ชมรายการของเราทุกท่านนะครับ วันนี้จะได้ นำเสนอกับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับถึง เรื่องสำคัญอีกประการหนึ่งนั่นก็คือ อันอีมานุบินบินกอฎอวันกอดัร นะครับก็คือการศรัทธา ต่อกอฎอกอดัรของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หรือที่เราแปลเป็นภาษาไทยว่าการกำหนดสภาวะ ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มีต่อมวลมนุษย์และโลกนะครับ ทีนี้ คำว่ากอฎอกอดัรนี่ นี่เขาก็มี คำนิยาม นะ คำนิยามคำแปลเอาไว้นะ เขาบอกว่าคำว่ากอฎอก็แปลว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย ทรงตัดสิน ตั้งแต่ แรกเริ่ม นะ ตัดสินเรื่องอะไรตัดสินการมีทุกสิ่งทุกอย่าง และการไม่มีทุกสิ่งทุกอย่าง มาตั้งแต่เริ่มเริ่มสร้างโลกมาแล้ว นะครับ ส่วนคำว่ากอดัตก็คืออัลลอฮ์ให้ สิ่งหนึ่งสิ่งใดมีขึ้นมาเกิดขึ้นมา บนวิธีการเฉพาะ ในเวลาที่เฉพาะ นะเป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และก็เป็นไปตามความรอบรู้อันมิมีขอบเขตจำกัดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้า นี่คือในภาพรวมๆของความหมายคำว่ากอดอและกอดัดนะครับ ตรงนี้อิสลามได้ได้จัดให้มาเป็น ได้จัดให้มาเป็น รุกลหนึ่งในรุกล ศรัทธาทั้งหกประการนะครับ ในถ้าเราไปดูนี่นี่เราไปดูในหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เราก็จะพบชัดเจนว่าที่นบี บอกนบีถูกถามถึงเรื่องอีมาน นะ เออนบีก็บอกว่าอีมานคือศรัทธาต่ออัลลอฮ์ ศรัทธาต่อมาลาอิกะฮ์ศรัทธาต่อคัมภีร์ศรัทธาต่อบรรดาศาสนทูตศรัทธาต่อวันโลกหน้าศรัทธาต่อกอดอกอดัดของอัลลอฮ์ทั้งดีและชั่ว นั่นนะครับนี่นี่เป็นเป็นบทรวมๆที่ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ตอบคำถามท่าน ยิบรีนอะลัยฮิสสลามที่มาหาท่านนบี แล้วก็ แปลงตัวมาเป็นมนุษย์ แล้วก็มา ถามท่านนบีท่านนบีก็ตอบไปถามถึงเรื่องรุกลอีมานรุกลอิสลามถามถึงเรื่องอิห์ซานถามถึงเรื่องวันกิยามะห์อย่างนี้เป็นต้นนะครับท่านนบีก็บอกไปตามนี้ ตามนี้ก็หมายความว่าตามที่ปรากฏในหะดีษ ว่าศรัทธา หลักศรัทธาของเรานั้นมีหกข้อด้วยกัน นะ ทีนี้กอดอกอดัดเป็นข้อหนึ่ง ด้วยเหตุนี้มุมินจะต้องศรัทธาต่อกอดอและกอดัดของอัลลอฮ์ นั่นก็คือการกำหนดสภาวะ ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดไว้ และก็เป็นไปตาม พระประสงค์ของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้า ไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดเกิดขึ้น นะไม่มีสิ่งหนึ่งเกิดสิ่งใดเกิดขึ้น แม้แม้กระทั่งการกระทำของบ่าว นะ นะครับ การกระทำของบ่าวที่บ่าวคนหนึ่งเลือกทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดไป เว้นเสียแต่ว่าจะอยู่ในความรอบรู้ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและอยู่ในการกำหนด ของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือหลักศรัทธา นะครับ เออ เพราะฉะนั้น พอเราพูดมาถึงตรงนี้แล้ว แน่นอนเราก็รู้ได้ทันทีว่า หลักที่เราจะเชื่อ ศรัทธาว่าอัลลอฮ์ได้กำหนดทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกอย่างต้องเป็นไปตามที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดไว้ นะ เออ และก็ต้องเป็นไปตามมาชีอะห์ พระประสงค์ของพระองค์ด้วย มาชาอากานะ สิ่งที่พระองค์ประสงค์ ก็ย่อมเป็นขึ้น วะมาลัมยะชะลัมยะกุล และสิ่งที่พระองค์ไม่ประสงค์ สิ่งนั้นก็ไม่เป็นขึ้นไม่เกิดขึ้น ลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิฮี ไม่มีกำลังไม่มีอำนาจ ที่จะบันดาลให้ได้ความดี ป้องกันให้พ้นจากความชั่ว เว้นแต่ด้วยอำนาจของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้น นั่นคือ หลักเชื่อในเรื่องกอฎอกอดัรของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ ทีนี้เรามาดูหลักฐาน หลักฐานจากหลักฐานเนี่ยเขา แบ่งไว้เป็นเป็นสองหนึ่งหลักฐานทาง ทางอัลกุรอานที่ได้มาจากอัลกุรอานได้มาจาก หะดีษซอฮีฮ์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วก็เขาก็บอกว่าหลักทาง ความเข้าใจ ทางสติปัญญา แต่ เราจะไม่เอาหลักความเข้าใจทางสติปัญญา เราจะเอาเพียงหลักฐานที่ได้มาจาก อัลกุรอานและได้มาจากสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเท่านั้นในเรื่องของกอฎอกอดัร นะนะในที่นี้นะครับอืม เออ ในสุเราะตุลกอมัรอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวว่า อินนากุลละชัยอินคอลักนาฮูบิกอดัร นะครับอินนากุลละชัยอินคอลักนาฮูบิกอดัร ก็แปลว่า แน่นอนทุกสิ่งทุกอย่างนั้น เราได้สร้างมันมาพร้อมด้วยการกำหนดสภาวะบนสิ่งนั้น นี่ก็เป็นหลักฐานว่า สิ่งที่ถูกสร้างจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มี มีการกำหนดมาจากอัลลอฮฺทั้งสิ้น นะ สิ่งที่ถูกสร้างที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่สำคัญที่สุดก็คือ มนุษย์ นะมนุษย์ที่อัลลอฮ์สร้างมาและก็อัลลอฮ์ให้เป็นสิ่งถูกสร้างของอัลลอฮ์ที่ประเสริฐที่สุด นะ หลังจากที่อัลลอฮ์สร้างฟ้าสร้างแผ่นดินสร้างโลกเรียบร้อยแล้วอัลลอฮ์ก็สร้างมนุษย์นี่ให้เป็นสิ่งถูกสร้างของอัลลอฮ์ที่ประเสริฐที่สุดและก็สวยงามที่สุดในเวลาเดียวกันอัลลอฮ์ก็กำหนด กำหนดสภาวะบนเขา ว่าทั้งดีและไม่ดี ที่จะให้เป็นไปตามนั้นนะครับ อีกโองการหนึ่งใน ซูเราะห์ อัลอัลหะดีษนะครับ มาอาซอบะมินมุซีบะติน ฟิลอัรดิวะลาฟีอัมฟุซิกุม อิลลาฟีกิตาบิมมิงกับลิอันนับรออาฮา นะครับ อายะนี้ก็แปลว่า ไม่มีสิ่งใด มาประสบ นะ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะอยู่ในโลก ในในแผ่นดิน แม้แต่ในตัวของพวกท่าน นะ เว้นแต่สิ่งนั้นจะถูกกำหนด มาแล้วก่อนที่ เราจะสร้างสิ่งนั้น เราจะสร้างมัน เห็นนะ จากโองการนี้เราเข้าใจชัดเจนว่า อะไรก็ตามที่มาประสบกับมนุษย์ นะ ในโลกนี้ มา หรือว่าแม้แต่ในตัวของเขา อะไรมาประสบก็แล้วแต่ นะ เอออัลลอฮ์ได้บันทึกไว้แล้ว อัลลอฮ์ได้กำหนดไว้แล้ว อัลลอฮ์ได้บันทึกสิ่งนั้นไว้แล้วว่าสิ่งนั้นจะต้องไปเกิดขึ้นกับคนนั้น นะ แล้วก็อัลลอฮ์บอกว่า กำหนดเอาไว้นี่กำหนดตอนไหนก่อนที่จะสร้าง มนุษย์ เห็นนะ อัลลอฮ์กำหนดไว้แล้ว อัลลอฮ์กำหนดไปตามความรอบรู้อันไม่มีขอบเขตจำกัดของพระองค์ นะ นั่น อินนาดาลิกะอัลลอฮิยาซีรแท้จริง ที่กล่าวมาแล้วนั้น มันเป็นเรื่องง่ายดายยิ่งสำหรับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ง่ายดายสำหรับอัลลอฮ์มากไม่ได้เป็นการลำบากเลยที่อัลลอฮ์จะสร้างมนุษย์แล้วก็กำหนดสภาวะบนมนุษย์ ว่าทั้งดีและไม่ดีให้เป็นไปตามนั้น ที่อัลลอฮ์ทรงกำหนดไว้ นี่คือ โองการที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ นะครับในสุเราะห์อัลหะดีษ ส่วนในสุเราะห์อัตตะกอบุนมีข้อความคล้ายคลึงกัน นะครับ มาอาซอบะมินมุซีบะตินอิลลาบิอิซนิลลา อ่าอันนี้ก็ชัดเข้ามาอีก นะไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดมาประสบ นะ เอ่อไม่มี ทุกขภัย ไม่มีความเดือดร้อนใดๆไม่มีสิ่งใด อะไรก็แล้วแต่มาประสบกับคนหนึ่งคนใด เว้นเสียแต่ บิอิซนิลลา เว้นเสียแต่จะได้รับการอนุมัติจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้น นั่นคืออะกีดะห์ นะครับ ด้วยเหตุนี้การเป็นไปของมนุษย์ ไม่ว่าเขาจะ มีชีวิต แน่ เขาจะเป็น เขาจะตาย นะครับเป็นไปตามที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกำหนดไว้ทุกประการ นะครับเพราะว่าการกำหนดของอัลลอฮ์นี่นะครับ มันมีมาก่อนที่อัลลอฮ์จะสร้างมนุษย์ นะ เห็นไหม มีมาก่อนที่อัลลอฮ์จะสร้างมนุษย์เสียอีก นะ ถ้าไปดู ในหะดีษซอฮีฮ์แล้วนี่นะ อัลลอฮ์ สร้างสิ่งแรกที่อัลลอฮ์ทรงสร้าง นะอัลลอฮ์สร้างปากกา อ่า สร้างปากกาแล้ว อัลลอฮ์สร้างโลก ไอ้ปากกาเนี่ยนะถูกสร้างมาก่อนสร้างโลกอีก นะ ปากกาคืออะไรล่ะครับ ปากกานี่ก็คือ อัลลอฮ์สร้างมันมา เพื่อจะให้มันบันทึกทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นในโลก นะ ก่อนที่จะสร้างโลก ห้าหมื่นปี นะ นะแล้วก็มีโลก มีโลกและก็มีสรรพสิ่งที่อยู่ในโลก แล้วก็มีมนุษย์ นะครับ ทั้งหมดนี้ อยู่ในบันทึกของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้น นะครับ ถ้าเรามาพูดเป็นภาษาเราในปัจจุบันนี้ก็คือว่า ทั้งหมดเนี่ยนะอยู่ในคอมพิวเตอร์หมดแล้ว ทุกประการเลย นะ พอไปกดนี่มันจะออกมาชัดๆๆๆออกมา รายละเอียดออกมาเหมือนกับเรากดคอมพิวเตอร์ สมมุติว่าเราจะเอาเรื่องของใคร เอารายชื่อคนคนนี้ใส่ไป พอเอาเราเอาเครื่อง เรื่องของคนคนนี้ใส่ไปมันจะบอกมา หมดเลยตั้งแต่เริ่ม เลย นี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ ให้ปากกา บันทึกเอาไว้แล้ว ก่อนที่จะสร้างโลกเสียอีกห้าหมื่นปี อัลลอฮฺอักบัร ด้วยเหตุนี้ มนุษย์ก็จะต้องยอมรับตรงนั้น นะ เพราะว่ามนุษย์จะฝืนไม่ได้เพราะเพราะว่าเป็นการอัลลอฮ์สร้างมนุษย์มาแล้วก็อัลลอฮ์ได้กำหนดสภาวะ ทุกสิ่งทุกอย่างไว้แล้วทุกประการ นะ ถ้าเราไปอ่านในซูเราะห์อัตเตาบะห์ นะครับเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยอัลลอฮ์กล่าวไว้หลายซูเราะห์ แล้วก็ท่านก็จำไว้กันแล้วกันว่าในซูเราะห์ไหนบ้าง ตะกี้อัตตะกอบุญ ก่อนหน้าตะกอบุญนี่ซูเราะห์หะดีษ ต่อไปนี่ซูเราะห์เตาบะห์ ซูเราะห์เตาบะห์นี่อัลลอฮ์กล่าว ว่า กุล กุลไลยูซีบานา อิลลามากะตะบัลลอฮุลานา ฮุวะเมาลานา วะอะลัลลอฮิฟันยะตะวักกะลินมุมินูน นะเห็นไหม กุลจงกล่าวมุฮัมมัด จงกล่าวว่า ไม่มีสิ่งใดไม่มีสิ่งใดมาประสบ กับเรา นะ เว้นแต่ว่าอัลลอฮ์ได้กำหนดไว้แก่เราแล้ว นะ อัลลอฮ์ได้กำหนดไว้แก่เราแล้ว สิ่งที่มาประสบแก่เราเนี่ยอัลลอฮ์กำหนดไว้แล้ว เราก็ทราบมาแล้วว่า กำหนดนานไหม ก็บอกแล้วว่ากำหนดนะกำหนดก่อนจะสร้างมนุษย์อีก นานไหมล่ะ ก่อนจะมีมนุษย์อีกอัลลอฮ์กำหนดไว้แล้ว อยู่ในคอมพิวเตอร์ของอัลลอฮ์ทั้งหมดแล้ว โลกทั้งหมด และสิ่งที่อยู่ที่จะเกิดขึ้นในโลก อัลลอฮ์ นั่น ตรงนี้อัลลอฮ์ใช้ให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมประกาศ ว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดมาประสบแก่เรา เว้นแต่ อัลลอฮ์ ได้กำหนดไว้แล้วแก่เรานะครับ ฮุวะเมาลานา พระองค์เป็นผู้คุ้มครองเรา วะอะลัลลอฮิฟันยะตะวักกะลินมุมินูน แด่อัลลอฮ์หรือต่ออัลลอฮ์ บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายจงมอบหมายต่อพระองค์ นี่คือซูเราะห์เตาบะห์ที่เราได้ นะ มาสนับสนุนในเรื่องของกอฎอกอดัร นะครับ อีกอายะหนึ่ง อยู่ในซูเราะห์อันอาม ซูเราะห์อันอาม อัลลอฮ์กล่าวว่า วะอินดะฮู มาฟาติฮุลกอยบิลายะละมุฮาอิลลาฮุวะณพระองค์อัลลอฮ์ณพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น คือมีกุญแจแห่งความเร้นลับ เนี่ย เออ มีกุญแจแห่งความเร้นลับ ไอ้ความเร้นลับทั้งหมดนี้ลายะละมุฮา ไม่มีใครรู้มัน อิลลาฮุวะเว้นแต่ พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้น อ่ะ แล้วก็ และถามว่าที่มนุษย์รู้ล่ะ มนุษย์รู้ก็เพียงเพียงสิ่งที่ อัลลอฮ์เปิดให้เขารู้เท่านั้น นะอัลลอฮ์เปิดให้เขารู้เท่านั้น แต่ว่าสิ่งที่อัลลอฮ์ยังไม่ให้เขารู้นี่เขาเขาจะไม่รู้ เออ ท่านครับเหมือนกับ คนในสมัยนั้นมาถามท่านนบีอะไรครับ ถามท่านนบีถึงเรื่องวิญญาณ ถึงเรื่องวิญญาณ ไอ้คนมาถามเนี่ย มาถามนบีเนี่ยนะ เขาอยากจะรู้ว่าไอ้วิญญาณเนี่ย พอตายไปแล้วเนี่ยวิญญาณจะไปไหน วิญญาณ ร่างตายเนี่ยวิญญาณตายด้วยหรือเปล่าอะไรทำนองนี้นะครับ เขามาถามถามนบี พอเขามาถามนบีแล้ว อัลลอฮ์ก็มีโองการลงมาว่าอืม ยะสะอาลูนะกะอานิรรูฮ์ กุลิรรูฮุมินอัมริร็อบบี วะมาอูตีตุมมินัลอิลมิอิลลากอลีลาเห็นนะนี่ หาก เขาเหล่านั้นมาถามท่านมุฮัมมัด เกี่ยวกับเรื่องวิญญาณ จงกล่าวเถิดว่าเรื่องวิญญาณเนี่ยเป็นเรื่องของอัลลอฮ์พระผู้เป็นเจ้า นะไม่มีใครรู้เรื่องวิญญาณ นะ คือบางอย่างเนี่ยอัลลอฮ์ไม่เปิดให้รู้ว่าวิญญาณเนี่ยมันเป็นยังไง เออ นะ วะมาอูตีตุมมินัลอิลมิอิลลากอลีลา พวกท่านทั้งหลายนั้นไม่ได้มีความรู้ อะไรมากมายเว้นแต่เพียงเล็กน้อยเท่านั้น เห็นไหมล่ะ นี่ก็หมายความว่าเว้นแต่สิ่งที่อัลลอฮ์เปิดให้รู้ ฮิดายะห์ให้รู้เท่านั้น เพียงเล็กน้อย แต่อีกมากมายเนี่ยมันเป็นมาฟาติฮ์ มันเป็นมันเป็นมาฟาติมาฟาติฮุนกอย มันเป็นกุญแจแห่งความเร้นลับ จะไขกุญแจนี่อยู่ที่อัลลอฮ์ นะ ถ้าอัลลอฮ์ไม่ฮิดายะห์ให้รู้ก็ไม่รู้ นี่มันเป็นแบบนั้น นะ เออตกลงว่าเพื่อเป็นการเรายอมรับในความรอบรู้ของอัลลอฮ์ ว่าไม่มีใครรู้กุญแจแห่งความเร้นลับทั้งหมดเว้นแต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะยะละมุมาฟิลบัรริวัลบะฮริ นี่เห็นไหมและพระองค์ทรงรู้สิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่อยู่บนบนโลก นะและสิ่งที่อยู่ในท้องทะเล นะ วามาตัสกุตุมมิวารกอตินอิลลายะลามุฮา นะ แล้วก็ไม่มี ใบไม้ใบไม้สักใบหนึ่งที่จะร่วงหล่นมา เว้นแต่อยู่ในความรอบรู้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับท่านครับ แสดงว่าความรอบรู้ของอัลลอฮ์นี้ ไม่มีขอบเขตจำกัดจริงๆ ใบไม้หนึ่งใบจะร่วงหล่นมานี่อยู่ในความรอบรู้ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือพระเจ้าของเรา เราจะต้องศรัทธามั่น ในการที่อัลลอฮ์ทรงรอบรู้อัลลอฮ์ทรงกำหนดสำหรับวันนี้ครับเวลาหมดครับอินชาอัลลอฮ์เราจะนำมาคุยอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้บิลลาฮิตอฟิกวันฮิดายะห์ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ อับดุลเลาะห์ มานะ ผลิตรายการโดยสถานีเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สถานีความรู้ข่าวสารบริการสาธารณะ รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์